สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Divine Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ random กันกับหัวข้อกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ก็คือกงล้อนั่นแหละค่ะนะคะ วัฏจักรเหมือนกันนะคะกำลังจะหมุนคุณนะคะ พาโชคชะตาของคุณเนี่ยไปพบเจอกับอะไรบ้าง การที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณกำลังจะได้รู้โชคชะตาล่วงหน้านะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะนะคะ โอเคค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูพลังงานของคุณกันก่อนนะ เราจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ เล่าเรื่องราวพลังงานของคุณในแรนดอมนี้ เราไปลุ้นกันว่าจะมีพลังงานของใครนะคะ อ่า หรือเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณอะ เข้ามาเป็นโชคชะตาที่คุณจะได้รู้ในอนาคตของคุณค่ะ ขอเปิดพลังงานของคุณสัก กี่ใบดี ขอสิบใบเนาะ สิบใบนะเป็นพลังงานของคุณนะคะ อ่ะ คุณได้ไพ่สิบไม้เท้าขึ้นมาแน่นอนค่ะ อย่างนี้น้อยก็ดีกว่านะ ยังดีกว่าคลิปที่ผ่านมานิดนึงนะ โอ้โห คลิปที่ผ่านผ่านมาเนี่ยมีแต่ไพ่ดาบขึ้นมาเป็นสิบดาบเนี้ย สามดาบ แปดดาบ เก้าดาบเนี้ย จริงๆนะคะ ที่เราไล่ไล่ดูลงไป วันนี้สิบไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ย การที่คุณมีภาระหรือต้องแบกรับบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะต้องไปต่อกับชีวิตหรือก้าวไปสู่ความสำเร็จคุณเนี่ย อย่างน้อยๆคุณเห็นโอกาสแล้วล่ะ รำไรแล้วนะ รำไรแล้วคุณเห็นปลายทางแล้ว แต่โอเคค่ะ อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ เหนื่อยแต่มีเป้าหมาย แต่มีความชัดเจนเห็นลางๆแล้วสมมติว่าคุณเนี่ย กำลังจะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้มันประสบความสำเร็จ อ่ะ สมมติว่าคุณจะสร้างบ้านหลังนึง อ่ะ นะคะ เพื่อครอบครัว อันนี้สมมุตินะ ทีนี้มันก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ถามว่าช่วงนี้คุณหนักหนะไหม ภาระคุณหนักไหม เยอะหนักแหละ มันหลายสิ่งหลายอย่างเลย แต่ความสำเร็จมันรอคุณอยู่เบื้องหน้า อย่างน้อยๆ เมื่อคุณเดินทางไปถึงตรงจุดเนี้ย คุณก็หายเหนื่อยนะ มันมีวันหายเหนื่อย มันมีวันประสบความสำเร็จ มันเห็นอยู่แล้วว่า เอ้ย ยังไงก็สำเร็จ แค่ช่วงเวลาเนี้ย มันเหนื่อยหน่อยแค่นั้นเอง หรือบางทีเนี่ยเราจะเปรียบเทียบว่า โอเคนะคะ สมมติว่าคุณไปซื้อคอนโดไว้อ่ะปีเขาบอกว่าปีหกเก้านี่แหละ ยังไงก็เสร็จคุณได้เขาอยู่แน่ๆ แต่สองปีเนี้ยที่เหลือเนี่ย คุณอาจจะไม่อยากเป็นหนี้อ่ะ คุณอาจจะซื้ออยากซื้อเงินสดไปเลย จะได้ไม่ต้องเป็นหนี้ เพราะการเป็นหนี้ก็ต้องมานั่งเสียดอกเบี้ย เออ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ไม่อยากมีภาระระยะยาว คุณก็เลยแบบทุ่มเทให้กับการทำงานในช่วงสองปีนี้ แต่คุณรู้แน่ๆว่ายังไงคุณก็ต้องได้คอนโดนี้แน่นอน หรือบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่าง ซึ่งมองว่าภาระตรงนี้ที่คุณแบกอยู่เนี่ย ยังไงก็แล้วแต่นะคะ คุณได้มันมาแน่นอน อืม อย่างน้อยๆก็มีวันที่คุณจะหายเหนื่อยเนาะ อ่ะ พลังงานของคุณนะคะ King of Cups ทำไมคุณถึงได้ไพ่สิบไม้เท้า ก็เพราะว่าคำว่า King of Cups นะคะ ลักษณะของ King of Cups เนี่ยเป็นคนที่จิตใจดี อ่อนโยน เสียสละเพื่อผู้อื่นนะคะ อยากจะให้คนอื่นๆเนี่ย เออ ได้รับพลังงานที่ดี ความรู้สึกดีๆ คำพูดดีๆ เห็นคนอื่นมีความสุข เห็นคนที่คุณรัก คุณทำให้ คุณทุ่มเทให้เขามีความสุข นั่นแหละคือความสุขของคุณ ความสุขของคนใกล้ตัว ความสุขของลูก ความสุขของ เอ่อ แฟน ความสุขของครอบครัว ความสุขของคุณพ่อคุณแม่ นั่นน่ะคือความสุขของคุณ นั่นก็แปลว่าไม่เป็นไรค่ะ เมื่อคุณได้เห็นเขามีความสุขและนั่นคือความสุขของคุณนั้น ก็แปลว่าคุณก็มาถูกทางแล้ว เพราะคนเรานะคะ ความสุขที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่เหมือนกัน เราจะไปเปลี่ยนแปลงความสุข อ่า มันไม่ได้เนาะ ถ้าเราเห็นคนรอบๆตัวเราเป็นทุกข์ นั่นก็แปลว่าเราทุกข์ด้วย เพราะฉะนั้นก็นี่แหละคือ King of Cups ที่ต้องแบกสิบไม้เท้าเนาะ อืม ห้าไม้เท้าช่วงนี้พลังงานของคุณยุ่งเหยิงนิดนึงนะ มันค่อนข้างที่จะโอ้ มันไม่ค่อยลงตัว มันวุ่นวายบางทีในเรื่องของเวลาบางทีในเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือบางทีอะไรในชีวิตก็แล้วแต่ค่อนข้างที่จะยังไม่ลงตัววุ่นวาย แต่คุณก็รู้เก้าถ้วยคุณก็รู้ว่าเมื่อวันใดวันหนึ่งมันผ่านไปนะคะ คุณจะได้มีพร้อมทุกสิ่งอย่างเนี่ยคือสิบไม้เท้าของคุณเนี่ยคือความสุขของคุณในอนาคตเก้าถ้วยนะคะ มันคือรางวัลชีวิต คุณเป็นคนที่เอาจริงๆนะ ถ้าดูจากภาพนี้นะ คุณ perfectionist มากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทุ่มเทไปเนี่ย คุณได้วางแผน คุณได้จัดระเบียบ คุณได้แบบโอ้โหวาง skill วางแบบแผน หรือวางอะไรในชีวิตของคุณเนี่ย ไว้ทีละ step step แบบละเอียดยิบย่อยมากๆ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณทำไปตาม step step ของคุณเนี่ย บางครั้งบางทีเนี่ย มันอาจจะดูวุ่นวายหน่อย เพราะบางคนก็ไม่เข้าใจในความคิดของคุณเนาะ เพื่อนร่วมงานหรืออ่าคนที่คุณจ้างมาหรืออะไรก็แล้วแต่ในลูกน้องของคุณ หรือคนในครอบครัวของคุณนะคะอาจจะไม่เข้าใจในความคิดของคุณ แต่เมื่อวันหนึ่งเนี่ยมันปรากฏขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างมันจัดระเบียบเรียบร้อย มันจะเห็นแล้วจะรู้ว่า โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ ช่วงนี้คุณก็ต้องอดทนหน่อยนะ คุณจะมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นได้แพลนเอาไว้ค่ะ อ่ะ อัศวินถือเหรียญเมื่อถึงเวลานั้นนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยได้จับจ่ายใช้สอยตามตามอกตามใจของคุณมากสักเท่าไหร่ เพราะคุณต้องทุ่มเทกับฝันที่มันยิ่งใหญ่ของคุณ โปรเจกต์ที่มันยิ่งใหญ่ของคุณ แต่หลังจากนั้นแล้วนะคะ คุณก็มีพลังงานของคุณเนี่ย คุณก็รู้สึกว่า เออ ก็ไม่เป็นไร รอสักช่วงระยะเวลาหนึ่ง เดี๋ยววันหนึ่งคุณก็ได้จับจ่ายใช้สอย คุณก็ได้เปย์ตัวเองบ้างช่วงนี้ ขอให้คนรอบตัว ขอให้คนใกล้ตัว หรือขอให้คนในชีวิตนั้น เขามีความสุขก่อน เดี๋ยววันหนึ่งคุณอาจสมมุติว่าอันนี้กรณี กรณี ถ้าเราจะสมมุตินะ สมมติว่าคุณกำลังสร้างบ้านให้ครอบครัวอยู่ หรือคุณอาจจะทำอย่างอื่นก็ได้นะ อันนี้เป็นกรณีสมมุติที่ดูดูใกล้เคียงที่สุดนะคะ คือคุณกำลังสร้างบ้านให้ครอบครัวอยู่ แล้วคุณก็รอแค่ว่าทุ่มเทว่าเออเนี่ยอะตอนนี้คุณหาเงินได้คุณทุ่มเทลงไป เดี๋ยวถ้าบ้านหลังนี้เสร็จอ่ะคุณพ่อคุณแม่ได้เข้าไปอยู่ครอบครัวได้เข้าไปอยู่ แล้วมันเหมือนกับว่าเหมือนคุณก็คงจะเอ้ยหมดภาระหน้าที่แล้วนะ หลังจากนี้อ่าคุณจะเป็นอิสระแล้วคุณจะไปไหนดีอะคุณจะไปไหนก็ได้ คุณเงินทองได้มาเท่าไหร่ คุณจะเปย์ตัวเองเท่าไหร่ก็ได้ หลังจากนี้คุณจะเป็นอิสระ อันนี้มันอาจจะเหมือนกับว่าเออ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องตอบแทน มันเป็นหน้าที่ของคุณ คุณอาจจะเป็นเสาหลักอยู่ในจุดตรงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ตรงนี้นะคะ อืม <laughs> ดีใจนะคะที่ไม่มีไพ่ดาบขึ้นมา สี่ห้า ใบนี้ แต่สุดท้ายแล้วเราก็หลีกหนีไพ่ดาบไม่พ้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ เอ่อ เป็นอะไรที่ ที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะ ถึงแม้จะเป็นไพ่ดาบขึ้นมานะคะ แต่เบื้องหลังของคุณนั้นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อะ ตอนนี้คุณอาจจะ อาจจะก่อนหน้านี้คุณอาจจะใช้ชีวิตแบบสบายๆ เป ปน ปนเปื้อตัวเอง อยากจะใช้ อยากจะจ่าย อยากจะกิน อยากจะไปท่องเที่ยวไปไหนก็ได้ แค่ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเซฟตัวเอง คุณต้องอยู่กับตัวเองตรงจุดนี้ ทำอะไรตามใจได้ไม่มากเหมือนเดิม เพราะมันมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่รออยู่เบื้องหลังแค่นั้นเองค่ะ ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้อดทนนิดนึง มันไม่ได้ตลอดไปในชีวิตของคุณหรอก เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นี่กี่ใบแล้ว หกใบแล้วเนาะ เราจะเปิดกันทั้งหมดสิบใบเนาะ อ่ะ อีกสี่ใบนะคะ อู้ energy ของคุณไม่ธรรมดานะ คุณเป็นคิงเหรียญนะ อืม คุณรู้ตัวของคุณอยู่แล้วว่า ถ้าหมดภาระหน้าที่นี้แล้ว คุณก็จะกลับมามั่งคั่ง กลับมามีเงินมีทอง กลับมาเหลือกินเหลือใช้เฟื่องฟูเหมือนเดิม นั่นแหละ อ่า ตอนนี้ก็ทุ่มเทไปเถอะนะ เพื่อความสุขของคนที่คุณรัก ช่วงนี้เป็นอะไร แฮงแมน ค่อนข้างที่จะ อืม บางทีเนาะ การที่ทำให้คนอื่นมีความสุขเนี่ย บางทีมันก็แลกกับความทรมานใจของเราเหมือนกัน บางทีอาจจะเป็นช่วงเวลา อ่า ต้องใช้เวลาใช่ไหมกว่าที่คุณจะเดินไปถึงตรงเนี้ย อ่ะ บางทีช่วงระยะเวลาทางเดินเนี่ย ถ้าเป็นตัวของคุณเองคนเดียวเนี่ย คุณก็โดนเดินตัวปลิวไปได้ แต่คุณต้องแบกรับภาระไง มันก็เหมือนกับว่า การที่จะเห็นคนในครอบครัวมีความสุข หรือคนที่คุณรักมีความสุข บางทีมันก็แลกมาจากความ โอเค คุณก็มีความสุขนั่นแหละ แต่กว่าที่คุณจะมีความสุขได้ อืม คนอื่นจะรู้ไหม ว่าคุณเองก็ อืม อดทนรอคอยเหมือนกัน <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ เป็นแฮงแมนห้อยหัวเลย ช่วงนี้พลังงานของคุณต้องเซฟ ต้องประหยัด คือเปย์ให้กับตัวเองเหมือนก่อนไม่ได้ มันก็อาจจะเป็นพลังงานคล้ายๆกัน อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นพลังงานเบาๆนะ เป็นพลังงานเบาๆสำหรับคุณ เพราะว่าต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าคุณน่ะไม่มีเงิน คุณมี แต่ช่วงนี้คุณอาจจะใช้กับตัวเองได้ไม่เต็มที่ บางทีพอมันเปลี่ยนแปลง การเป็นอยู่ เปลี่ยนแปลงการใช้เงินใช้ทองเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเครียดสำหรับคุณนะคะ เพราะคุณอาจจะใช้จ่ายเงินใช้จ่ายทองเนี่ยแบบโอ้อะไรก็ได้มาก่อนแบบนี้ค่ะ ไพ่เดอะสตาร์ เพราะว่าคุณเป็นคน ที่เป็นความหวังของทุกๆคน คุณคือความหวังนะ ถ้าสิ่งที่คุณทำอยู่ เช่นคุณอยู่ในองค์กรใหญ่ๆ หรือคุณทำงานเป็นหัวหน้า หรือคุณเป็นใครก็ได้ที่คุณมีลูกน้องอะไรแบบนี้ค่ะ คุณต้องรับภาระ คุณต้องเอ่อรับผิดชอบโครงการอะไรใหญ่ๆ งานอะไรใหญ่ๆ ก็ ก็เป็นไปได้นะ แต่เรื่องบ้านนี้เราเป็นแค่เป็นการยกตัวอย่างนะ แต่ในจุดที่คุณอยู่เนี่ย คุณคือความหวังของทุกๆคน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คุณจะต้องบริหาร คุณจะต้องจัดการ คุณจะต้องทำให้มันสมดุลและดีที่สุด นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยเขาจะพาคุณไปไหน ไปเจอกับอะไรคะ ในอนาคต อันใกล้นี้ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ อ่ะ เราไปลุ้นกันค่ะ อนาคตที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณได้ไพ่ คุณได้ไพ่กี่ดาบ ได้ไพ่สี่ดาบ อุ้ยเดี๋ยวก็ได้หยุดพักแล้วนะคะ สู้อีกนิดนึงนะ อันนี้แบบ พลังงานเบาๆนะ พลังงานเบาๆ แต่ในความรู้สึกของคุณนะสิบไม้เท้าอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกเบาหรอก แต่ถ้าคุณเจอพลังงานแบบสิบดาบ เก้าดาบที่ผ่านมาในคลิป <coughs> ก่อนหน้านี้นะ คุณอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยคนอื่นเนี่ยหนักกว่าคุณเยอะนะคะ จริงๆหนักกว่าคุณเยอะ อันนี้อาจจะเป็นพลังงานที่เข้ามาใหม่ๆ มารับพลังงานใหม่ๆกัน แล้วรู้สึกว่าโอ้ทำไมคุณถึงมีบทบาทภาระหนักอย่างนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวก็จบแล้วเนี่ยสี่ดาบเนี่ยเดี๋ยวก็จบ เดี๋ยวคุณก็จะได้วางดาบแล้วเหลืออีกนิดเดียวเองนะคะ เหนื่อยหน่อยเพราะคุณเกิดมาเป็นผู้นำไง คุณเกิดมาเป็นหัวหน้า คุณเกิดมาคือมันเหมือนกับว่า โอเคไม่ใช่ว่าคุณเกิดมา หมายความว่าตัวของคุณเองเนี่ยตอนนี้บทบาทหน้าที่ของคุณเนี่ยคือคุณเป็นผู้นำ เนาะคุณก็ต้องรับบทบาทนี้วางไหนดีอ่ะอันนี้ก็แล้วกันเนาะ คุณก็ต้องรับบทบาทนี้ เดี๋ยวก็จบสิ้นลงแล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือไพ่ ไพ่ The World โอ้ ในอนาคตของคุณนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาบอกว่า โอกาสต่อไปเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปต่างประเทศนะ ไปทำไมเหรอต่างประเทศก็หมายถึงการเขาเรียกว่าคุณอาจจะไปดูงานต่างประเทศเพื่อปรับวิทยาฐานะทางการงานของคุณ หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะเมื่อจบภารกิจตรงนี้แล้วคุณอาจจะได้โยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะ ถามว่าดีไหมไพ่ใบนี้ขึ้นมาถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ คุณจะปรับคือคุณจะเปลี่ยนทุกอย่างไปหมดเลย ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปหมดเลย เอ่อ คุณอาจจะได้ไปเจอกับสิ่งดีๆ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามัน complete สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ แล้วก็นี่คือความสุขที่แท้จริงของคุณอะก็ไม่แน่ว่าในสิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ ถ้าเป็นในแบบที่เรากล่าวถึงจริงเนี่ย คุณอาจจะรอคอยการเดินทาง เมื่อจบภารกิจหน้าที่ตรงนี้ คุณอาจจะมีคนที่คุณรัก หรืออาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่รอคุณอยู่ที่ต่างประเทศก็เป็นไปได้ ดูเหมือนกับว่า นี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่หรือความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณเนี่ยรอคุณอยู่ในภายภาคหน้า คุณจะได้ไปไกลและเติบโตนะคะ คุณจะมีความสุขค่ะ คุณจะมีความสุข สี่ไม้เท้า คุณทุ่มเทให้กับตรงจุดนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณจะได้ไปสร้างอาณาจักรของคุณใหม่ เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ จริงๆต้องบอกว่าภารกิจของคุณตรงนี้มันอาจจะยังไม่ได้จบสิ้นนะ แต่จบจากจุดหนึ่งแล้วไปสู่อีกจุดหนึ่ง ทีนี้การที่คุณจะทำอะไร ขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเนี่ย หมายถึงความสำเร็จนี้ หมายถึงว่ามันง่ายดายสำหรับคุณมากๆ อ่ะ อันนี้ถ้ากรณีเราสมมุติอีกได้ไหม เราสมมติให้คุณเห็นภาพเนาะ เอ่อ เราอยากให้คุณเห็นภาพแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เราอธิบายไง มันก็ต้องเลยพูดเยอะนิดนึงนะคะ บาง บาง บางมี เอฟ ซี บางคน คือคนที่เข้ามาฟังบางคนบอกว่า เออ เราแสดงความคิดเห็นมากจนเกินไป ซึ่งหมายความว่าเราอยากให้คุณเข้าใจอย่างแท้จริงว่า เออ ในสิ่งที่เรากำลังบอกเนี่ย มันคืออะไร เช่นสมมติว่าตอนนี้ อ่ะ สมมติว่าคุณทำ คุณทำโครงการ บ้านอยู่ อ่ะ คุณมี คุณมี อ่า งานอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็นงานอื่นก็ได้นะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่าง ทีนี้เนี่ย ในการเริ่มโครงการของคุณเนี่ย มันอาจจะเหนื่อย คุณอาจจะวางแผนงานละเอียดยิบ คุณอาจจะต้องสกรีนงาน คุณอาจจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ผ่านทุกๆขั้นตอนโดยที่ไม่มีปัญหาอะไร คุณจะรู้สึกเหนื่อยกับ กับแพลนนี้ของคุณมากๆ ทีนี้พอคุณทำสำเร็จแล้วเนี่ย มันเหมือน มันเหมือนต่อไปเนี่ย คุณโอเค คุณได้พักเหนื่อยแล้ว มันเหมือนเป็นการวางแผนทั้งหมด ทีนี้พอคุณมีโครงการอะไรใหม่ๆ หรือโปรเจกต์อะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย หลังจากนี้คุณมีทุกอย่างละ คุณมีผู้รับเหมา คุณมีทีมงานที่เป็นมืออาชีพนะคะ อ่า แล้วคุณก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าเอาประสบการณ์ตรงเนี้ยมาแบบเฮ้ยทำแบบเป็น step step ไปตามตามนี้เลย แล้วทุกอย่างมันจะง่ายได้สำหรับคุณเลย ถ้าคุณทำเกี่ยวกับโครงการนี้นะ เพราะดูเหมือนกับว่าเอ๊ะคุณทำเกี่ยวกับทางด้านอสังหาหรือเปล่า ตอนนี้คุณกำลัง ทดลองปลูกบ้าน ทดลองทำอะไรด้วยตัวของคุณเองหรือเปล่า คุณหนักคุณเหนื่อยอยู่หรือเปล่าในตอนนี้ อันนี้ก็เป็นไปได้ ต่อไปในอนาคตที่คุณจะทำอ่ะมันจะเป็นเรื่องง่ายดายสำหรับคุณมากๆเลยนะคะ คุณได้ไพ่ราชาดาบ อืม อนาคตของคุณนะกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยก็จะพาคุณไปเจอกับอะไรคะ ก็คือความมั่นใจ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แต่คุณจะเกิดความมั่นใจแข็งแกร่งนะคะ ผ่านความเหนื่อยยากมามามากมายและประสบการณ์เยอะแยะแล้ว ต่อไปคุณจะทำอะไรเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณพลังงานนี้เบาๆมากๆนะ ไม่เหนื่อยไม่หนักอะไรค่ะ เนาะโอเคค่ะ แล้วนี่ก็เป็นไพ่ อ่า เป็นไพ่สี่ดาบ อ่าแล้วเมื่อกี้กี่ดาบ อ๋ออันนี้ห้าดาบ โอเคนะคะ ขอโทษนะคะ อันนี้ห้าดาบนะคะ จริงๆก็อยากจะบอกว่าสู้เถอะ อ่า ไพ่บอกว่าช่วงนี้ อ่ะ ขอโทษทีนะ นับ นับผิดนะคะ ไม่เห็นดาบอันนี้ อืม คือไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าช่วงนี้สู้เถอะ อย่ายอมแพ้นะ เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันคือความสำเร็จ complete สมบูรณ์แบบมากๆในชีวิตของคุณ แล้วหลังจากนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ มันจะเป็น step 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 ไป มันจะง่ายดายสำหรับคุณ คุณจะมายืนอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณแกร่งที่สุด เข้มแข็งที่สุด ใครจะ มาแบบรู้มากกว่าคุณตรงนี้น่าจะยากละ เพราะว่าคุณละเอียดศึกษาทียิบยิบยิบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งคุณก็จะได้พัก อ่า วันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย คุณพอแล้วล่ะ กับธุรกิจตรงนี้ คุณมีมากพอแล้ว คุณอยากจะพัก คุณก็จะได้พัก บางครั้งเนี่ย อ่า คำว่า คิงเหรียญตรงเนี้ย มันอาจจะเป็นอะไรที่ความฝันของคุณ คุณอยากจะมั่งคั่ง คุณอยากจะร่ำรวยวันหนึ่ง เมื่อถึงวัยหนึ่งที่คุณอยากจะพัก อยากจะเกษียณประมาณนี้ คุณก็อยากจะพัก แต่ถ้าคุณคาดหวังอย่างนั้น อนาคตของคุณนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาคุณก็บอกว่าเดี๋ยวคุณก็จะได้พักนะ สิ่งที่คุณหวังไว้ในอนาคตนั้นนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน Queen of Cups คุณอาจจะถ้าคุณยังไม่ได้มีใครในชีวิตนะนะคะ คุณอาจจะได้เจอคู่ชีวิตที่น่ารักเหมาะสมกับคุณนะ คุณคือ King Cups คุณอาจจะได้เจอ Queen Cups ที่ อ่า เป็นคนที่ใจดีอบอุ่นน่ารักนะคะ เสียสละ เป็นคนที่ นิสัยเหมือนกันกับคุณนะ energy เดียวกันกับคุณ ศีลเสมอกันกับคุณก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณมีคู่ชีวิตอยู่แล้ว ในอนาคตนะคะ เธอหรือเขาคนนี้ก็จะคอยอยู่เคียงข้างคุณเป็นแรงกำลังใจให้กับคุณดูแลคุณปลื้มใจคุณภูมิใจในตัวของคุณ ถือว่าได้เจอได้คนรักที่ดี นี่คือสิ่งที่ จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ อ่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือสองไม้เท้า ในเส้นทางของคุณนี้จะเป็นเส้นทางที่มันเหมือนกับว่าไม่มีอุปสรรคและปัญหาอะไรเลย มันจะเป็นไปเรื่อยๆ เจริญรุ่งเรืองเห็นไหมว่ามันมีผลิ ใบเนี่ยออกมาแตกออกมา เป็นเถาเป็นอะไรเลื้อยออกมาคือติดแกะเขาเรียกว่าแผ่กิ่งก้านสาขาเหมือนคล้ายๆเหมือนไพ่เดอะซันไหม การเดินทางของคุณอะงานของคุณกิจการของคุณหรือเป้าหมายในชีวิตของคุณอะคุณเดินไปสุดทางของคุณอย่างแน่นอน แล้วคุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะ คุณมีกำลังใจจากคนที่คุณรักนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีที่ดีจริงๆ เนี่ยมีแต่ไม้เท้าถึงนั้นเลยนะคะ การเริ่มต้นใหม่ของคุณจากจุดที่คุณวางแผนทั้งหมดที่รู้สึกเหนื่อย แล้วก็อย่างบางทีเนี่ยไพ่แปดดาบเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่แน่ใจว่าเออที่คุณทำมาทั้งหมดเนี่ยมันจะไปต่อได้ไหม แต่อันนี้มาตอบคำถามคุณได้แล้วนะคะว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณหลังจากที่คุณรับภาระวางแผนงานทั้งหมดเนี่ยคุณไปต่อในชีวิตของคุณได้อย่างเบาแล้วก็สบาย สบายจริงๆค่ะ เนาะ อืม แล้วนี่ก็คือไพ่โอ้โหค่ะไพ่จักรพรรดิ วันหนึ่งเนี่ยจากคิงเหรียญแล้วใช่ไหมก็ไปไพ่จักรพรรดิแล้วนะคะ คุณจะได้เป็นระดับแบบเรียกว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเนาะคุณก็จะเป็นระดับแบบ เจ้าของกิจการที่มีคุณภาพที่มี power อ่ะที่มี power ถ้าสมมุติว่าคุณบริษัทของคุณทำอะไรไม่รู้แต่ถ้าเรายกตัวอย่างว่าถ้าเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างรับเหมารีโนเวทรับเหมาทำบ้านหรือธุรกิจอะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ยคุณจะเป็นบริษัทหนึ่งคุณจะเป็น คนที่แบบทุกคนเนี่ยให้ความไว้วางใจ นะให้ความไว้วางใจถ้าคุณมีโครงการบ้านจัดสรรหรือคุณมีโครงการทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแบรนด์ของคุณน่ะทุกคนจะให้ความไว้วางใจในชื่อเสียงของคุณคุณจะได้แบบเออมันสบายอ่ะในอนาคตอ่ะเหลือกินเหลือใช้เงินเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้นะคะจริงๆเอ่อแต่บางคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้โอ้ฉันก็ยังอยู่ตรงจุดนี้แหละไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยถ้าเช่นนั้นถ้าเช่นนั้นลองโปรเจกต์เล็กๆในใจขึ้นมาก่อนบางทีอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยคุณก็เกษียณแล้วหกสิบเจ็ดสิบแล้วคุณจะทำอะไรทำอะไรก็ได้เล็กๆนะคะทำอะไรก็ได้เล็กๆลองมันขึ้นมาก่อนเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ย อ่าบางทีเนี่ยการหายใจของเราเนาะบางทีอยู่ว่างๆมันก็เหมือน มันก็เหมือนหายใจทิ้งไปวันๆถูกไหมอ่าเราอาจจะรู้สึกแบบนั้นเออทำทำยังไงให้ชีวิตมันมีคุณค่าขึ้นมา ก็ลองทำอะไรในแบบที่คุณรักก็ได้เอาแบบเล็กๆเริ่มต้นเล็กๆขึ้นมาก่อนเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเออไม่ไม่ไม่ต้องว่างอ่าประมาณนี้แต่ก็อย่าไปหักโหมนะลองเริ่มจากจุดเล็กๆมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในบั้นปลายในชีวิตของคุณได้นะกลายเป็นคนที่มีอายุแล้วแต่มีคุณภาพลูกหลานต้องตะลึงในความสามารถของคุณทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยนะคะมันอยู่ที่ว่าวันนี้คุณจะลองลงมือทำหรือเปล่าลองสร้างฝันทำอะไรจากจุดเล็กๆนะไม่ต้องมีลงทุนอะไรหรอกอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าอืมคุณทำมันได้อะ เริ่มต้นจากจุดอะไรเล็กๆที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยตลกมันจะเป็นไปได้เหรอ แต่ในเรื่องตลกของคุณอะมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ มันอาจจะเกิดอะไรขึ้น คุณไม่มีทางรู้นะคะ แต่ไพ่ใบนี้ยืนยันการันตีว่าคุณจะประสบความสำเร็จในระดับ พรีเมียมเลยก็แล้วกันนะคะ จะเป็นผู้บริหาร จะเป็น ซี อี โอ จะเป็นนักการเมือง นักการทูต หรืออะไรก็แล้วได้ที่คุณทำอ่ะ คุณจะมีบารมี วาสนาบารมีในอนาคต ในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณค่ะ พยายามจะหลีกเลี่ยงดาบนะ เราก็ <laughs> เราก็ยังเจอดาบ แต่จริงๆแล้วมัน มันไม่ได้ มันไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวนะ สำหรับสิบดาบตรงนี้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ วันหนึ่งเนี่ย ไพ่สรุปให้คุณเลยว่าวันหนึ่งเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วคุณก็จะได้เห็น เขาเรียกว่าวัฏจักรหรือสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิต พอมายืนอยู่ตรงจุดนี้แล้วเนี่ย ถามว่าแล้วหลังจากนี้ชีวิตต้องการอะไรอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้ต้องการนาฬิกาเรือนแพง หรือบ้านหลังใหญ่ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของแบรนด์เนม คุณอาจจะไม่ต้องการอะไรเลย คือมันเหมือนกับว่าการที่คุณมานั่งอยู่ตรงจุดเนี้ย แค่พิสูจน์ตัวเองว่า วันหนึ่งคุณจะย้อนกลับไปแล้วก็ อ๋อ พิสูจน์ตัวเองว่า เฮ้ย เราก็ทำได้ สุดท้ายแล้ววันหนึ่งเราก็จากโลกนี้ไปเป็นปุ๋ยให้กับนะคะ เป็นอาหารให้กับปลานะ เผาเป็นเถ้าถ่านเนี่ย ประมาณนี้เลยนะ ไพ่ออกมาบอกเนี่ย แค่คุณสามารถที่จะพิสูจน์ตัวของคุณเองได้ว่า คุณประสบความสำเร็จ คุณจะภูมิใจในตัวเอง ก่อนที่คุณจะจากโลกใบนี้ไป เท่านั้นเองนะคะ อืม คุณอยากให้เราเปิดไพ่พุทธานุภาพไหม อ่ะ ไพ่สำรับนี้เป็นไพ่พุทธานุภาพนะคะ จริงๆเราก็เข้าไปเปิดแล้วล่ะว่าพุทธานุภาพก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ของพระพุทธเจ้านะคะ ใช่ไหม ทีนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นคือทุกอย่างที่เปิดมาเนี่ยก็คือเป็นสาวกของพระพุทธเจ้านะคะ ทุกทุกท่านเลย ทุกองค์เลย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธานุภาพที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ถ่ายทอดได้ส่งต่อมาให้กับบุคคลเหล่านี้นะคะ ให้กับบุคคลท่านนี้ อืม ทุกๆท่านที่อยู่ในไพ่นี้ เพราะไพ่นี้คือพุทธานุภาพขององค์พระพุทธเจ้านะคะ อ่ะ ขอใบแรกเลยนะ อุ้ย คุณได้ไพ่บทสวดบูชาท่านพญายมราช อ่า ทีนี้นะคะ คุณแคปได้นะ ถ้าคุณอยากจะใช้บทสวดนี้เพื่อเสริมบุญบารมีของคุณ เพื่อเสริมสร้างตัวของคุณนั้นให้ได้เป็นจักรพรรดิ นั่นก็คือบุญบารมีของคุณในอนาคต คุณอยากประสบความสำเร็จ คุณอยากโชคดี คุณอยากก้าวไปถึงตรงจุดนั้น เพื่อพิสูจน์ความสามารถของตัวเองว่าคุณจะยิ่งใหญ่ได้ขนาดไหนนะคะ ประมาณนั้นนะ คุณก็ลองใช้บทสวดนี้ก่อนนอนหรือตื่นนอนนะคะ สั้นๆให้กับตัวของคุณค่ะ โอเคเนาะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วก็สมบูรณ์แบบแล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดเราก็แปะไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ